มาครับเดี๋ยวเรามาดูหน้า draft ฮีโร่กันก่อนนะเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามมีโจ๊กมีหน้าแรดหยานแล้วก็นาคอสนะครับเกมนี้ผมก็เลยตัดสินใจเปิดเป็น Kriknak นะสาเหตุที่เราเปิดเป็น Kriknak เนี่ยเพราะว่า Kriknak เนี่ยสามารถสู้กับนาคอสหยานแรดหรือว่ามีหน้าเนี่ยได้ดีนะครับแต่ Kriknak เนี่ยจะไม่ค่อยชอบโจ๊กเนาะเพราะว่าโจ๊กเนี่ยมี skill สองนะครับที่ต้านกายภาพนะครับมันจะส่งผลโดยตรงต่อ Kriknak นะสำหรับเกมนี้เนี่ยใครที่ไม่อยากเล่น Kriknak นะครับถ้าเป็นป่าตัวอื่นเนี่ยเราจะมองเป็นคีล่าแล้วก็วันเดอร์นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเดินเกมกันนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูการเดินเกมเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะ มาครับก่อนที่เราจะไปดูการเดินเกมเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบาย skill Kriknak คร่าวๆก่อนนะสำหรับ skill Kriknak เนี่ย passive มันก็คือทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับมันก็จะตีเป็นโบนัสนะก็คือเราโจมตีเนี่ยมันก็จะบวกโบนัสให้นะครับส่วน skill หนึ่งเนี่ยมันก็จะปล่อยแมลงไปแล้วก็ติดสัญลักษณ์นะครับจังหวะที่แมลงไปเกาะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะทำ damage ด้วยนะครับพอเราไปตีตัวที่ติดแมลงนะครับผม damage เนี่ยมันก็จะคิดตามเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับส่วน skill สองเนี่ยก็พุ่งไปตามทิศทางต่างๆนะแล้วก็ดูดเลือดนะครับผมส่วน ulti เนี่ยก็บินวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็กระโดดทำ damage นะสำหรับ skill Kriknak เนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ เดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มเนี่ยเราก็จะอัพเป็น skill หนึ่งมาก่อนนะแล้วก็จะอัพ skill หนึ่งนำนะครับ เกมนี้เนี่ยเราตัดสินใจเลือก buff ฟ้าก่อนนะเพราะว่าเราจะไปจบเลน Dark Slayer นะครับแล้วก็พา Dark เนี่ยมาเอามังกรเนาะด้วยความที่เกมนี้ฝั่งตรงข้าม carry เป็นโจ๊กเกอร์นะครับถ้าเราไปจบเลน carry เนี่ยเราอาจจะได้ kill ยากเนาะ เพราะว่า skill สองของโจ๊กเกอร์เนี่ยมันกันกายภาพนะ อ่ะตอนนี้เราก็ฟาร์ม buff ปกตินะครับเกมนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยจะไม่ tag กลางเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะเดินเกมเร็วนะครับเราจะรีบเคลียร์ buff แล้วก็มา gank ล่างเนาะ เกมนี้เนี่ย roam เราดีนะครับผมมาช่วยผมตี creep ป่าด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยฟาร์มเร็วขึ้นนะ อาจจะเห็นว่าเราเนี่ยเลเวลสี่แล้วนะครับแล้วก็มา gank เลยนะ อ่าจังหวะนี้ก็มาได้หนึ่ง kill นะครับระหว่างนี้เนี่ยแรดมานะแล้วก็รอดูจังหวะก่อนนะครับ จะเห็นว่าแรดเนี่ยอยากต่อยเนาะแล้วก็หาจังหวะเล่นนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ปล่อยแมลงไปนะก็ได้ kill มาอีกตัวนึงนะครับสำหรับการจบล่างจังหวะนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มเลยนะ อ่าตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามังกรใกล้เกิดแล้วนะครับผม เราเล่นป่านะเราควรโฟกัสมังกรนะครับ ง่ายๆก็คือโฟกัส object นะครับถ้าไม่มังกรก็ Dark นะ ดูอีกทีนึงว่าตรงเลน carry เราเนี่ยจะเล่นไหวไหมนะครับถ้า carry หรือว่าเลนบนเราเล่นไม่ไหวเราก็จะเอา Dark นะ แต่จังหวะนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่ได้มาโซนหรือว่ามาเอานะครับ เราก็มาเอามังกรต่อเนาะ พอเราเอามังกรเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นการวน timing นะครับ เราก็จะเริ่มจาก buff ตัวแรกของเราเนาะแล้วก็ไปจบ buff แดงเหมือนเดิมนะครับ อ่าแต่จังหวะนี้เนี่ยจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเพื่อน fight กันเนาะเราก็มาเล่นในวง fight ก่อนนะครับ อ่าจังหวะนี้เราก็โดดไปเลยนะ อ่าแล้วก็ได้มาหนึ่ง kill นะครับผมแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็ยังเล่นอยู่นะผมก็ตามไปเล่นต่อนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ได้นาคอสมานะ อ่าระหว่างนี้ creep กลางเข้านะครับเราก็จะ tag creep กลางต่อเลยระหว่างนี้เนี่ยเพื่อนเราไปเอา buff ฟ้านะครับเราก็ดูตรง minimap แล้วนะ อ่าตอนนี้เราก็จะพยายามไปช่วยเพื่อนนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยเราจะให้ buff ฟ้าเพื่อนนะ เพื่อนเราก็เล่นต่อนะ เกมนี้ offlane เรามาเติมสวยเลยนะครับผมจังหวะเมื่อกี้นะตรงเลนกลางนะครับ สกัดมาเติมสวยมากเลยนะ ระหว่างนี้ผมก็วน timing เหมือนเดิมนะครับ carry เนี่ยอยู่คนเดียวได้นะเกมนี้ ไม่ได้ตายหรือว่า ไม่ได้โดนกดอะไรมากนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเราไม่ต้องเป็นห่วงเลน carry นะปกติถ้าผมเล่นป่าแล้วผมมาทำเลน off เนี่ยเลน carry จะพังนะครับคือผมไปทำเลนไหนเนี่ยเลนฝั่งตรงข้ามจะพังนะ แต่เกมนี้เพื่อนเรายืนได้นะครับเกมมันก็เลยออกมาในรูปแบบที่ลื่นไหลเนาะอ่าแล้วจังหวะนี้ carry โดน นะ อ่าแล้วก็มาปิดนะครับ อ่าจังหวะนี้มีหน้าก็ตายไปเนาะแล้วก็เหลือโจ๊กตัวหนึ่งนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ได้มาสอง kill นะครับ เอ้า carry เราไม่ตาย อ่าถือว่าสวยนะครับผม carry เรารอดตอนแรกผมคิดว่า carry เราตายนะถือว่าสวยเลยนะครับผมจังหวะนี้เราไม่เสียสักคนเลยนะระหว่างนี้เนี่ย creep บน creep ไม่ได้เข้าเลนนะครับเราก็จะกลับมาวน buff ต่อนะ ตอนนี้เนี่ยเลนล่างเราไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ สกัดกับหยานนะครับต้นเกมเนี่ยสกัดมันจะชนะหยานอยู่แล้วนะแล้วมันจะไปแพ้ช่วง late game นะครับระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเราก็ดู minimap อยู่ตลอดนะครับสำคัญมากเลยนะสำหรับ minimap นะยิ่งเราเห็นฝั่งตรงข้ามเยอะเท่าไหร่นะครับเราก็จะรู้วิธีการเล่นเยอะเท่านั้นนะ อ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยเราจะไปดักกลางนะเจอนาคอสก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็กลับมาฟาร์มนะครับยังไม่มีอะไรให้ทำนะ อ่าตอนนี้ creep กลางเข้านะ เราก็รอดูก่อนนะครับว่าจะมีไฟไหม อ่าแต่จะเห็นว่า buff ฟ้าเนี่ยเพื่อนเราไปเวทนะครับเราก็จะมาเล่นกับเพื่อนเนาะ อ่าจังหวะนี้ผมก็โฟกัส buff ฟ้าก่อนนะครับ นาคอสเนี่ยถ้าไม่มี buff ฟ้าจะเล่นยากนะ อ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยตรงกลางเล่นกันอยู่เนาะเราคิดว่าหยานเนี่ยต้องมานะครับเราก็เลยดักนะ อ่าจังหวะนี้ผมโดนตันก่อนนะ เราก็พยายามจะเอาต่อนะครับแต่ระยะ skill ไม่ถึงนะ เราก็ต้องออกมาก่อนเนาะ อ่าแล้วตรงกลางเนี่ยเพื่อนไปเล่นอีกแล้วนะครับเราก็จะมารอซ้อนนะ อ่าจังหวะนี้เนี่ยเราก็วิ่งไปวิ่งมานะครับไม่ทันไฟเพื่อนนะ ได้แค่กดดันหยานนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับจังหวะนี้นะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม ได้มา สาม kill เลยนะ เลนบนก็ได้นะครับผมแล้วก็เลนกลางอีกเนาะ ระหว่างนี้เราไม่มีเลือดก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีเลือดก็ได้นะสำหรับ Kriknak นะครับ skill สองเนี่ยมันดูดเลือด creep อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูดเลือดฮีโร่ด้วยนะแต่ creep เนี่ยมันจะดูดเลือดเบานะครับถ้าเป็นฮีโร่เนี่ยมันจะดูดเลือดเยอะนะระหว่างนี้เนี่ยเราก็กลับมาบน timing เหมือนเดิมนะครับ buff ฟ้าเราจะเกิดแล้วเนาะ ตอนที่ผมตี buff ฟ้าเนี่ยผมดู minimap อยู่นะครับ อาจจะเห็นว่าเลนบนเนี่ยเหมือนจะ fight กันเนาะเราก็จะเตรียมตัวไปซ้อนเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้เราฟาร์มอะไรเสร็จแล้วก็ติ๊กบวกไปเลยนะเพื่อที่จะให้เพื่อนเล่นให้ก่อนนะครับ จังหวะนี้เนี่ยโจ๊กไม่ตายนะกด skill สองทันนะครับอ่าแล้วผมเนี่ยมาเจอแรดเนาะ จังหวะนี้ก็โดนแรดต่อยหน้าหงายไปนะครับเรามีเกิดใหม่นะเราก็ใช้เลยนะครับแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อเหมือนเดิมนะ อ่าตอนนี้จะเห็นว่านาคอสเนี่ยเหมือนพยายามจะดันบนนะตอนแรกเราจะมากลางนะครับจังหวะนี้เราก็จะมาดักเนาะเผื่อเขา skill สองเข้าป้อมนะครับ อ่าแล้วจังหวะนี้ก็เจอนาคอสนะแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับ เราก็มาเคลียร์ wave creep ก่อนนะเวลาเราเล่นป่าเนี่ยเราพยายามหาตังค์เร็วๆนะครับ วิธีหาตังค์เร็วๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะได้มาจาก creep lane นะครับ ถ้าเน้นฟาร์มอย่างเดียวป่ามันจะไม่รวยนะมันก็จะแบบจนนะครับแต่ถ้าเราฟาร์มป่าด้วยแล้วก็แท็ก creep lane ด้วยเนี่ยเราจะรวยเร็วมากเลยนะแล้วยิ่งเป็น Kriknak นะถ้าเราเล่นแล้วเงินนำเยอะมากเนี่ยเหยียบทีนึงก็ตายเลยนะครับถ้าเป็นตัวบางๆเนี่ยโอกาสรอดยากมากนะครับแต่ถ้าเป็นตัวหนาเนี่ยก็เจ็บหนักอยู่นะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะมา gank เลนล่างเนาะเลนบนเนี่ยเราจะปล่อยไปนะครับ จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยหยานพยายามกันป้อมอยู่นะสาเหตุที่เราปล่อยเลนบนไปเนี่ยถ้าเราไม่ปล่อยนะครับเราก็จะไม่ได้ไปไหนนะเราก็จะไม่ได้ไป gank เลยนะครับผมก็เลยเลือกที่จะปล่อยมานะแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยไปรับแทนนะครับอ่าจังหวะนี้หยาน ulti เนาะแล้วก็เล่นไปนะครับ เพื่อนเราก็ได้ kill หยานมาเนาะ อ่าระหว่างนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามตายแล้วก็จะเอาป้อมต่อนะครับ อ่าแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมารับเยอะนะเราก็ต้องออกมาก่อนนะ จังหวะนี้เนี่ยเราไม่อยากเล่นแล้วนะครับผมเลือดผมเนี่ยไม่ค่อยเต็มเนาะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสกัดไม่มี ulti นะครับผมก็เลยเลือกที่จะถอยมาก่อนนะเมื่อกี้เราเสีย skill ไปกับหยานแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ลิเลียเหมือนจะแหลมไปนะแล้วก็รอดักนะครับแต่ก็ตายไปก่อนเนาะ อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยป้อมกลางฝั่งตรงข้ามพยายามจะดันมานะ จังหวะอย่างนี้เนี่ยเราพยายามอย่ากันป้อมนะครับสังเกตว่าผมเนี่ยจะปล่อยป้อมไปเลยนะเราไม่ควรตายนะครับคือต่อให้เราตายเมื่อกี้เนี่ยมันก็กันป้อมไม่ได้นะเราโดดไปเนี่ยมันยังมีรถถังนะครับเราอาจจะโดดไม่ตายนะแล้วเราตายเองนะครับมันก็จะเสีย timing ในการฟาร์มเราเลยนะ อ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยเลนล่างเขาบวกกันอยู่นะเราก็มารอซ้อนเหมือนเดิมนะครับ อ่าจังหวะนี้ก็ได้มีหน้าไปเนาะเดี๋ยวผมขอย้อนจังหวะกันป้อมก่อนนะจังหวะกันป้อมเนี่ยถ้าเราจะกันเนี่ยเราต้องแน่ใจว่าเราเนี่ยสามารถกันได้จริงๆนะถึงแม้เราจะตายบางจังหวะมันก็คุ้มนะครับแต่จังหวะเมื่อกี้เนี่ยผมว่าผมน่าจะกันไม่ได้นะคือเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนโจ๊กเกอร์แปะ แล้วก็ตายเลยนะครับเราก็เลยเลือกที่จะปล่อยไปเลยนะตอนนี้เนี่ยถ้าเราตายเนี่ยมันก็ตายไปประมาณสามสิบวิเนาะถ้าเราตายสามสิบวิเนี่ยเราก็จะเสียเวลาในการหาเงินนะแล้วก็อาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเงินตามเราทันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกมมันก็ทรงๆอยู่เนาะ ระหว่างนี้เราว่างๆเราก็มา object ก่อนนะ แล้วยิ่งถ้าเป็นเกมทรงๆอย่างนี้เนี่ยถ้าเราตายมั่วๆนะครับบอกเลยนะจากเกมทรงๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นเกมตามได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะตายจังหวะไหนเราก็ต้องคิดดีๆหน่อยนะครับ อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะกลับมาวน buff ต่อนะ ตอนนี้เนี่ยเรามี Dark Slayer แล้วเนาะเราไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์เลนบนแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูจากใน minimap จะเห็นว่าเหมือนจะมี fight นะแล้วก็หาจังหวะรอซ้อนนะครับ อ่าจังหวะนี้เนี่ยหยานเข้า ulti นะผมก็เลยต้องดึงจังหวะก่อนนะครับ อ่าพอหยานไปแล้วเราก็ไปเล่นนะแต่จังหวะนี้เนี่ยผมก็โดนงัดสวนมานะครับคือจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่หยาน ulti พอดีแล้วก็ผมโดนนาคอสงัดมานะจังหวะนี้เนี่ยเราเข้าไปรับ skill เต็มๆเลยนะ อ่าตอนนี้เราได้มาสี่ kill แล้วก็เสียไปสี่ kill นะครับ พอเราเกิดแล้วเราก็มาฟาร์ม buff เหมือนเดิมนะครับอาจจะเห็นว่าตรง buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยทีมเราเหมือนจะเข้าไป fight นะ เราก็เห็นแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมก็ห่วง creep นิดนึงนะ พอเห็นเพื่อน fight ก็รอเข้านะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยเพื่อนเราไหวนะ เราเห็นว่าเลนล่างเนี่ยมีคนเคลียร์ไปแล้วนะครับเราก็มาเคลียร์กลางต่อนะ แต่ตอนนี้เนี่ยตรงกลางเยอะนะครับมีแรกกับนาคอสเนาะผมก็เลยต้องออกมาก่อนนะตอนนี้เนี่ยเราก็จะรอ wave creep ชนป้อมเนาะ เลนล่าง creep ก็สวยแล้วนะครับมีมันม่วงนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็มีมันม่วงนะครับระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะกดดันนะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเคลียร์ creep ง่ายๆนะครับตอนนี้เนี่ยมันสิบนาทีแล้วนะผมเนี่ยเริ่มอยากใช้เกิดแล้วนะครับ อ่าระหว่างนี้ก็มาดันล่างต่อเลยนะ จังหวะนี้นาคอสมาล่ำนะครับแล้วก็ skill แล้วก็โดดไปนะตอนนี้ก็รอ wave เข้านะครับพอ wave เข้าเราก็พยายามจะกดดันนะอ่าเพื่อนเราโดนงัดนะครับผมก็จะไปเอาแรดนะครับแต่ก็โดนโจ๊กเกอร์แปะไปอีกทีหนึ่งก็ตายไปนะตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้เกิดใหม่ครบหมดแล้วนะครับ อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราก็พยายามดู wave creep นะ wave creep ไหนตกนะครับเราก็จะไปเคลียร์เลนนั้นเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องโฟกัสป้อมบนก่อนนะครับป้อมบนเนี่ยยังไม่แตกนะ อ่าระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะไปรอดักนะครับเผื่อว่าแรดเนี่ยจะหิว creep หรือว่าจะมีตัวอะไรมาเคลียร์ creep นะ ตอนนี้ก็ รอไปนะครับผมรอเคลียร์ creep ไปนะอ่าแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่กลางเยอะนะแล้วก็เปิดตัวไปเลยนะครับ พอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นตรงกลางเยอะนะครับเราก็จะมาหาจังหวะดักตรง buff แดงเนาะ โอกาสที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเดินมาทางนี้มันค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยเลือกที่จะดักนะ อ่าจังหวะนี้นาคอสมานะ จังหวะนี้ก็รอดักแบบใจเย็นนะครับรอให้นาคอสเนี่ย skill หมดก่อนเนาะ อ่าพอนาคอสหมดแล้วเราก็เข้าไปเล่นนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยนาคอสเขาพุ่งไปอีกทางหนึ่งเนาะถ้าเขาเดินมาตรงกลางเนี่ยน่าจะโดนนะครับเมื่อกี้ อ่าระหว่างนี้ creep บนตกก็กลับไปทำ wave เหมือนเดิมนะครับ อ่าตอนนี้ตรงกลาง fight กันนัวๆเนาะเพื่อนเราเนี่ยตายไปสี่นะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยสำคัญมากนะทุกคนอย่ากดข้ามนะจะเห็นว่าแรดเนี่ยเคลียร์เลนล่างนะครับผมนาคอสเนี่ยอยู่ตรงกลางเนาะล่าสุดนะครับอ่าตอนนี้แรดยังโผล่ล่างอยู่นะตอนนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะเอา dark เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่านาคอสเนี่ยไม่โผล่บนด้วยนะผมก็เลยลองไปดูตรง dark นะครับ ระหว่างนี้ก็เช็คเช็คไปนะอาจะเห็นว่าเขาตี Dark อยู่แล้วก็รอจังหวะนะครับแล้วก็เหยียบไปนะจังหวะนี้ก็สวยมากนะครับได้มาสอง kill แล้วก็ได้ Dark ด้วยนะจังหวะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราดูจาก minimap นะครับผมจะเห็นว่านาคอสเนี่ยอยู่ตรงกลางเนาะก่อนที่เราจะ warp ลงมานะครับแล้วก็แรดเนี่ยอยู่ล่างนะครับ ถ้านาคอสไม่เอา Dark Slayer เนี่ยจังหวะเมื่อกี้นาคอสต้องโผล่บนเนาะเพื่อที่จะไปเคลียร์ creep บนนะครับแต่นาคอสเนี่ยเขาไม่ได้ไปเคลียร์บนนะเราก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยเอา Dark นะครับอีกอย่างนึงเนี่ยแรดก็หายไปพร้อมกับนาคอสนะ อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับมาทำ wave ก่อนนะตอนนี้เนี่ยเลนบนเราไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะเรามีทั้ง Dark Slayer แล้วก็มันม่วงนะครับผมจะไม่ไปเล่นบนแล้วเนาะเราจะมาเล่นกลางกับล่างนะครับแล้วก็ปล่อย Dark Slayer เลนบนนะ ตอนนี้เนี่ย wave เราก็จะเข้าสวยมากนะครับเวลาเราจะขึ้นป้อมเนี่ยถ้าเราทำ wave เป็นเนี่ยมันก็จะขึ้นป้อมง่ายนะอ่าตอนนี้เนี่ยเราก็รอ wave creep เข้านะครับหรือว่ารอให้มีไฟเนาะอ่าจังหวะนี้มีหน้ารวบนะครับ แล้วก็โดดแล้วก็ออกมานะ จังหวะนี้เนี่ยผมก็เกือบตายแล้วนะเราก็จะเล่นแบบ safe safe หน่อยนะครับเราจะให้เพื่อนเราเนี่ยเล่นก่อนนะตอนนี้พอ skill cooldown เสร็จเราก็เข้าไปเล่นกับเพื่อนนะ อ่าจังหวะนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามตายห้าตัวเลยนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะก็น่าจะจบได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Kriknak นะสำหรับมือใหม่ที่หัดป่าเนี่ยผมก็มองว่าลองเล่น Kriknak ดูนะครับตัวเล่นไม่ยากเลยนะ skill หนึ่งแล้วก็ ulti เหยียบแล้วก็ skill สองออกมานะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะเดินเกมแบบไหนนะ หรือว่าจังหวะที่เราเข้าเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวบุคคลเนาะอ่าแล้วจังหวะนี้เนี่ยนาคอสเหมือนจะมีประเด็นนะพิมพ์ด่านะครับผมมีดีแค่นี้หรอไก่นะก็โดนด่าไปนะครับก่อนจบเกมนะก็จบไปแล้วนะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ